สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีน้องเจนนะครับก็วันนี้เราอยู่ในช่อง
สวัสดี
huakhai hunk นะครับ ก็เราอยู่กับน้องเจน
สวัสดีค่ะ
ผมถามก่อนอันดับแรกอะน้องเจน เป็นนักกีฬาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แข่งในรุ่นไหนอะไรไงลองบอกคุณผู้ชมหน่อย
เจนอยู่ในรุ่น model physique หญิงค่ะก็ปกติเขาจะแบ่งเป็นรุ่นส่วนสูงเนาะก็อยู่รุ่นสูงสูงกว่า164เซนค่ะ
อืม อ่า
ใช่
แล้วก่อนหน้านี้ที่เจนจะมาแบบว่าเป็นนักกีฬาในถ้าพูดง่ายๆภาษารวมๆมันคือกีฬาเพาะกายนะมันก็จะเป็นชื่อที่แบบทำให้แบบผู้หญิงเขากลัว
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ากีฬาเพาะกายเนี่ยมันก็มีหลายรุ่น
ใช่
คนชอบคิดว่าพอเป็นผู้หญิงเล่นเพาะกายเนี่ยต้องตัวแบบพวกแบบ
ไม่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 
โอลิมเปียอะไรขนาดนั้นมันมีหลายรุ่นถูกไหม
ใช่ใช่ใช่อย่างเช่นที่ไทยอย่างเงี้ยก็จะแบ่งรุ่นเล็กสุดก็คือ
อ่า
model physique อย่างเจนเงี้ยคือรุ่นเล็กสุดก็คือยังดูสมส่วนยังมีความเป็นผู้หญิงมากกว่าถ้าเทียบกับรุ่นใหญ่กว่า
อืม แต่ผู้หญิงเนี่ยเวลาแข่งนี่คือใส่บิกินี่ทุกรุ่นเลยปะ
เออใช่บิกินี่สองส่วนแต่ว่าเออสองพี two piece แต่ว่าความยาวความสั้นของกางเกงอะไรเงี้ยก็จะไม่เหมือนกัน
อ่า อ๋อแต่ใส่ส้นสูงทุกรุ่น
เออแค่เพาะกายหญิงที่ไม่ใส่เหมือนผู้ชายอะที่แบบไม่ใส่เลย
อ๋อ อ๋อคือถ้าเดินมาแล้วแบบเท้าเปล่าขึ้นมาเลยคือเพาะกายอันนี้จะโหดๆเลย
ใช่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 โหดๆเลย
ตัวใหญ่กว่าผมอ่ะอ่าก็ผมถามก่อนอันดับแรกเนี่ยน้องเจนเนี่ยเล่นฟิตเนสเนี่ยผมจะเขาเล่นฟิตเนสแล้วกันมากี่ปีละเอาแบบเพิ่งตั้งแต่เริ่มเลยเพิ่งรู้จักลูกเหล็กเข้ายิมอะไรอย่างนี้เลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ่าเริ่มแตะดัมเบลเลยเนาะก็ตั้งแต่อายุ18ก็ตอนมหาลัยปีหนึ่งเลยใช่ก็ประมาณ5-6
อืมอืม อ๋อ
ปีที่แล้วอะค่ะ
แล้วตอนนั้นที่แบบว่าเริ่มเล่นเลยอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบเราเป็นผู้หญิงอะแล้วแบบว่าทำไมเราถึงเลือกไปเล่น
อืม
ไปเข้าห้อง weight เข้าอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนั้นน่ะมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าเราอ่ะแบบเหมือนเราคบแฟนคนแรกแล้วเหมือนโดนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเราชอบเหมือนกับแบบเราไม่ชอบมานั่งเครียดเรื่องบางเรื่องจนเกินไปเราก็เลยอยากจะหาเรื่องทำเพื่อจะมาแบบว่าเหมือนไม่อยากให้ตัวเองฟุ้งซ่านเราก็เลยเออไปออกกำลังกายดีกว่ามันทำให้เราสวยขึ้นด้วยแล้วก็แบบทำให้อารมณ์ดีขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้
อืม อืม อ่า อืมอืม อ่า อ๋อเหมือนแบบว่าเข้ายิมเพื่อแบบว่าลดความเครียด
ใช่ ใช่ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะว่าสมัยน้องเจนเนี่ยคือแบบว่าความรู้ในอินเทอร์เน็ตมันค่อนข้างจะมีเยอะแล้วเนาะ
ใช่ใช่
เออต่างกับสมัยผม
ตอนนั้น
<laughs> เออ
<laughs> ตอนนั้นเล่นท่าไหนก็เปิด Google ได้เลย แล้วเราก็แบบเล่นงูปลาปลาแล้วเดี๋ยวมันก็แบบรู้เรื่องเองอะ
อืม อืมคือผมอยากจะบอกคุณผู้ชมที่เพิ่งเริ่มนะคือไอการเริ่มเลยเนี่ยมันดี
ใช่
ต่อให้เราไปศึกษามาแล้วเราไปเริ่มแบบผิดๆถูกๆอ่ะ อย่างน้อยมันก็ยังสมมติว่าอ่ะน้องเจมาเล่นเล่นงูงูปลาปลาไปก่อนแล้วแบบว่า
อืม อืม
เราติดตรงไหนอ่ะแล้วเราเข้าไปถามคนที่เขารู้อ่ะมันจะง่ายกว่าที่แบบมาถึงพี่ครับเล่นเวทยังไง
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
เอออันนี้คือแบบว่ามันจะแบบตอบไม่ค่อยได้นะแล้วทีนี้ผมถามหน่อยว่าผู้หญิงอ่ะผู้หญิงแบบเราอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
มันเล่นต่างกับผู้ชายแบบผมไหม
ไม่เหมือนกันเลยแค่น้ำหนักอาจจะเบากว่าผู้ชายแต่ว่าท่าเธออะไรเหมือนกันหมดเลย
ไม่เกี่ยวว่าผู้หญิงต้องเล่น bodyweight
ไม่ไม่ผู้ชายก็เล่น bodyweight ได้บางคนใช่ผู้หญิงก็
เออเออ
บางคนคิดว่าผู้หญิงอะเล่นหนักไม่ได้
อืมอืม
บางคนเขาก็เล่นหนักมากเลยนะ
อืม
แต่แบบทางนี้ทางนั้นคือถ้าพูดถึงท่าโปรแกรมอะไรเงี้ยคือเหมือนกับผู้ชายหมดเลย
อ่า อ๋อไม่ว่าเป้าหมายคุณจะเป็นไงก็ตามให้หุ่นมัน firm ขึ้นยังไงต้องเล่นด้วยน้ำหนักถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่อาจจะไม่หนักมากแต่แบบว่าพอที่ให้เราเหมือนโฟกัสในจุดที่เราต้องการใช่ใช่
ก็ตามแรงที่เขาเล่นถูกไหมก็คือหลักๆแล้วจะผู้หญิงผู้ชายมันก็คือเล่นใน fail เหมือนกัน
อืม
มันก็มีบ้างวันที่หนักวันที่แบบว่า
ใช่ใช่
เพราะร่างกายเราแต่ละวันไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ผมถามน้องเจนหน่อยว่าแบบแล้วแบบตอนที่แบบว่าเราเริ่มเข้ามาเล่นฟิตเนสอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่เราเพื่อนเรามีใครแบบไม่เห็นด้วยอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่นะ
เหรอ
คือโดยเฉพาะพอเริ่มแข่งเนี่ย
อืม
คือโอเคตอนแรกแม่ก็ไม่ได้แม่เขาไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วคือเขาไม่ได้ห้าม
อืมอืม ครับ
แต่พอเราเริ่มเหมือนกับแบบสวยขึ้นแบบว่าเออได้ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มแบบเฮ้ยเออเขาแบบมีความมีเขาเรียกว่าอะไรตั้งใจจริงๆ
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นทุกๆงานเลยแม่เจนก็จะ
อ๋อ
มาเชียร์มาให้กำลังใจตลอดใช่แล้วเขาก็ชอบแบบว่าผู้หญิงที่แบบเดินบนเวทีสวยๆอย่างนี้
เขาสนับสนุนเรา อ๋อ อ๋อ คือบางคนเขาก็กลัวแบบว่าอย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยคืออย่างผมเนี้ยขนาดแบบ
ใช่รักสวยรักงาม ใช่
เวลางานแข่งมันชอบแข่งในห้างใช่ไหมใครไปคิดใส่เกงในเดินตัวเดียวในห้างอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
เออแต่แบบพอเรามามองไอ้ปีแรกๆเราเออมันก็ตลกแต่พอเวลาแบบ เราหุ่นแบบ diet ตอนที่เรา diet หุ่นเราจะสวยไงมันจะมองผ่านความแบบโป๊ความอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่มันคือศิลปะในกีฬานั้น
เออเออใช่ อ่าอ่า
ใช่ เพราะตอนแรกเจก็ไม่กล้าให้ครอบครัวมาดูหรอก เพราะว่าแบบใส่บิกินี่โชว์คนอื่นอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไง
อืม
แต่พอเขาเห็นภาพแล้วแบบเออสวยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากมาเชียร์
อืม อืม อ๋อเพราะฉะนั้นอย่างนี้ไปเที่ยวใส่บิกินี่ถ่ายรูปอะไรสบายเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบว่าผมว่าผู้หญิงทุกคนอยากทำนะ
ใช่จริงๆอ่ะไม่ว่าคุณจะหุ่นดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยคือแค่มีความมั่นใจอ่ะคือคนเขาก็ไม่มานั่งคิดหรอกว่าแบบ เฮ้ยแบบมานั่งนั่งตัดสินคนอะไรเงี้ยคือแค่ยูแบบมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะมันก็สวยอ่ะ
อืมเพราะคนส่วนใหญ่ เราคนเราสวยคนละแบบแต่แบบสิ่งที่ขาดคือแบบว่าเราต้องมั่นใจในตัวเองหน่อยนึง
อืม ใช่ใช่ใช่
เออเพราะว่าบางทีมันแบบว่าความสุขเราอะบางคนแบบว่า
ใช่
สมัยเนี้ยผมมองว่าเราไปแคร์คำคนอื่นมากเกินไปอะไรเงี้ยในอย่างพี่พลอยอย่างเงี้ยผมชอบมากเลยนะคือแบบว่าเขาแบบ
ค่ะแคร์มากเกินไป อืม
โอ้โห
อื มคือ โอเคมันต้องอดทนระดับหนึ่งถ้าจะอยู่ในกีฬานี้
อืมอืมอืม
แต่เราต้องคิดคิดข้ามสิ่งนั้นไปแล้วอะไรมันจะง่ายง่ายง่ายขึ้นใช่
ครับ อ่าแล้วทีนี้ตัดมาเรื่องทานแล้วกันคือถ้าสมมติว่า
ค่ะ
น้องเจนอยากแนะนำแบบว่าผู้หญิงที่เขาเพิ่งเริ่มออกกำลังกายอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยพอจะมาทานเหมือนนักกีฬาเนี่ยเขาก็จะกลัวว่าอุ้ยโปรตีนสูงไหมค่าไตจะขึ้นไหมกินอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรจะแนะนำเขาไหมว่าต้องทานยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม คือถ้าเกิดเริ่มเลยนะเริ่มจากง่ายๆคือเริ่มจากเลือกกินดีกว่า
เลือกกินอ่า
ใช่เลือกกินเพราะว่าถ้าเกิดจะมานั่งคุมเหมือนนักกีฬาโอเคมันเครียดเกินไป
ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้แบบเป้าหมายเราสูงขนาดแบบอยากจะขึ้นไปแข่งบนเวทีอะไรอย่างนี้เราแค่แบบอยากจะมีซิกแพคเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็แค่กินอะไรที่มัน คลีนขึ้น
ไม่ทอดไม่มัน
ลด ใช่ไม่ทอดไม่มันไม่ของหวานเยอะเกินไปอาจจะมีมากนิดหน่อยแต่แบบเอออย่าเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะว่าค่นปกติผมมองว่าสุขภาพมาก่อนซิกแพคไว้ทีหลังเดี๋ยวมันมาเองถูกไหม
ใช <laughs> ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อย่าผมบอกครับอย่างน้องเจเนี่ยเขาเล่นมา5-6 ปีแล้ว5-6 ปีนะครับคือเพราะฉะนั้นอ่ะใครที่เพิ่งเริ่มนะจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ตามนะครับอย่ารีบ เพราะว่าถ้ารีบอ่ะเดี๋ยวคุณจะเลิกของคุณไปเองคือคุณแบบมาถึงเนี้ยสมมติผมบอกว่าผมอยากหุ่นเหมือน
ใช่ค่ะ อืม
พวกพระเอกในฮอลลีวูดเงี้ยซึ่งพวกนั้นเขาทำมันแบบนานมากอะไรเงี้ย
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
พยายามทำเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่าผมว่ามัน
ค่ะทำให้มันเป็นไลฟ์สไตล์เหมือนชีวิตประจำวันเรามากกว่าแล้วเราจะไม่คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ทรมานอะสำหรับเรา
อืมอ่ะแล้วตัดมาเรื่อง cardio
ค่ะ
อ่ะคนชอบถามเหมือนกันแบบว่าการที่แบบเราจะ keep body fat ให้มันแบบว่าดูดีตลอดใส่เสื้อผ้าสวยอะไรเงี้ย cardio สำคัญไหมสำหรับเจน
ค่ะ ค่ะ สำคัญนะไม่ว่าจะสำหรับลดไขมันรักษาค่าไขมันลดความอ้วน
อืม อืม
เจนว่าจำเป็นต้อง cardio เพราะว่า ถึงแม้บางคนอย่างเงี้ยไม่ได้อ้วนแต่คุณก็ต้อง
ผอมอ่ะ
cardio เพื่อทำให้หัวใจเราเต้นตลอดเวลา
อืมเหนื่อย
ใช่ใช่เลือดมันจะได้หมุนเวียนรอบร่างกายมันทำให้ระบบเขาเรียกอะไรเวียนของโลหิตมันดีขึ้นด้วยอะไร
อืมเพราะฉะนั้นอย่างถ้าใครเคยไปตรวจร่างกายเนี่ยอ้วนก็ไม่ได้แปลว่าสุขภาพไม่ดีผอมก็ไม่ได้แปลว่าสุขภาพดี
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมค่าเลือดบอกทุกอย่างเพราะฉะนั้นต้องไปตรวจร่างกายด้วยแล้วก็
อืมใช่ ใช่
cardio สำคัญเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามนะครับว่า
ค่ะ
เนี่ยผมอ้วนเนี่ยผมต้อง cardio กี่วันผมผอมเนี่ยต้อง
อืม
cardio กี่วันแต่ผมไม่อยากให้งมงายแบบว่า คุณอยากลดน้ำหนักเนี่ยคุณ cardio เช้าชั่วโมงนึงเย็นชั่วโมงนึง
โอ้อันนั้นก็เกินไปไม่ไม่ไม่
คือทำอย่างเงี้ยตลอดเลยใช่มันแบบว่ามันตึงไปนะมันก็แบบว่าไม่ค่อย
ใช่
work แล้วก็เดี๋ยวเลิกไปเอง
แล้วเลิกใช่เดี๋ยวก็เลิกไปเองทำได้นะได้นาน
คือต่อให้ทำได้นะผมบอกเลยพอทำเสร็จแล้วอะอีกแป๊บหนึ่งโยโย่แน่นอนเพราะว่า
ค่ะใช่ใช่
ขนาดเราเป็นนักกีฬาเรายังทำกันไม่ได้เลย
อืม
เพราะว่าหลังแข่งบางทีมันหืมมันแบบว่ามันเครียดมันอะไรเงี้ย
ใช่มันเครียดมันเครียด
เออแล้วก็นี่ครับสุดท้ายอยากให้น้องเจนแบบว่า ฝากหน่อยคนที่แบบว่าเป็นน้องๆหรือว่าเป็นแฟนคลับที่เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้เขาแบบยังก้ำกึ่งแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
concern อยู่ว่าแบบอยากเล่นกีฬาเนี้ยแต่แบบว่าที่บ้านไม่อนุมัติแฟนไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยากจะฝากอะไรเขาหน่อย
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากทำอะไรอะทำเลยแต่ถ้าเกิดเหมือนกับแบบว่าเออครอบคือขอแค่ไม่เดือดร้อนใคร
อืม อ่าอ่า
สำหรับเจนอย่างเงี้ยคือไม่เดือดร้อนพ่อแม่ไม่ได้ขอเงินพ่อแม่เพื่อจะไปแข่งใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรคือขอแค่ไม่ต้องเดือดร้อนใครแต่ว่าสมมุติถ้าเกิดบ้านไม่โอเคเราก็ค่อยๆเหมือนกับแบบอ่ะทำไปก่อนทำเสร็จแล้วปุ๊บพอเขาเห็นความประสบความสำเร็จของเราเนี่ยเราผอมขึ้นผอมลงหรือว่าดูดีขึ้นอย่างเงี้ยเราค่อยแบบ
อืมอืม อืม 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 อืม
อธิบายให้เขาฟังว่าเราทำอะไรบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มเข้าใจแล้วเดี๋ยวเขาก็จะโอเคขึ้นเองแหละ
อืม เพราะผมมองว่าบางทีอะการที่เราทำในสิ่งที่เรารักอะ คนรอบข้างเขาไม่รักหรอกแต่เข้าใจป่ะสิ่งที่คุณจะแสดงให้เขาเห็นว่าคุณทำได้คือคุณต้องทำให้เขาเห็นว่า
อืม ใช่ ใช่ใช่
คุณจริงจังกับมันเพราะฉะนั้นไอ้คำที่แบบว่ามีบางคนนะเขามาคอมเมนต์กับผมว่าบางทีอะพี่การที่เราแบบคือพี่โลกสวยใช่นี่พี่แบบทำแล้วพี่ได้ดีนี่
ใช่ อืม
จริงๆผมทำแล้วมันไม่ได้ดีแต่แบบว่าเรารักในที่จะทำมันต่อให้แบบสมมุตินะต่อให้มันแบบว่าไม่ได้ success อะไรขนาดนั้นนะแต่แบบว่าเรามีความสุข
ค่ะ อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งพอเวลาผมว่าผมกล้าพูดเลยว่าพ่อแม่เราหรือคนใกล้ตัวคนที่เขารักเราอะนะเวลาเขาเห็นเราทำอะไรที่มันแบบมีความสุขอะ เขาสนับสนุนอยู่แล้วเขาไม่นอกจากจะแบบไปเดือดร้อนแบบ
ใช่ใช่ เออ
ถ้าทำเรื่องความสุขอย่างเมาไปกินเหล้าขับรถชนเนี่ยอันเนี้ยเขาไม่
ใช่
happy แล้ว
ใช่หรือเสียการงานอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้คืออย่างเจนไงเจนมีงานประจำเจนก็ยังทำงานประจำทุกวันแต่เราก็แบ่งเวลาเพื่อไปทำในสิ่ง
อืม อ่า เออแล้วแบ่งยังไงอ่ะแล้วแบ่งยังไงเวลาแบบทำงานประจำ
ก็เจนทำงาน8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเจนก็ไปยิมตั้งแต่ก่อน8
อืม
โมงเช้า คือเล่นเสร็จตั้งแต่คือเจนไปยิมถึงยิมมา6
<laughs>
โมงกว่าแหละ
ครับ
เริ่มซ้อมซ้อมเสร็จปุ๊บก็เสร็จประมาณ7 โมงครึ่ง8 โมงแล้วก็รีบไปทำงาน
อืมก็คือถ้าไอสิ่งที่เราทำเนี่ยถ้ามันไม่รักแม่งทำไม่ได้เลยเพราะมันต้องตื่นมาฝืนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่เจนตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อมา cardio แล้วก็ไปซ้อม
เพราะฉะนั้น คำนี้มันใช้กับเจนได้เลยผมว่าคนที่แบบว่าตื่นไปทำในสิ่งที่ชอบโดยที่เขาไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกอะ
ใช่
ใช่ป่ะ
แล้วก็ตื่นเต้นมากอยากรีบตื่นอยากไป
เฮ้ยทำไมเราไม่มี feel อย่างนั้นบ้างวะ <laughs> อ๋อผม
<laughs> คือนอนนอนไม่หลับเลยนะ <laughs> แบบบางนอนอ่ะ
ผมนอนดึกไงผมเลยต้องตื่น10 โมงอะนี่น้องเขาอาจจะนอนเร็วเลยเพราะทำงานทำอะไรเงี้ยอ๋อแต่ทำงานก็อยู่เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่นอนเร็ว ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันก็คือแบบว่าถ้าชอบอะอย่ามีข้ออ้าง
ใช่
แต่ผมว่าคนถ้าเขาได้ทำสิ่งที่เขาชอบอะเขาไม่มีข้ออ้างหรอก
ค่ะมันเหมือนงานอดิเรกอย่างหนึ่งอะที่ว่าเราชื่นชอบกับมัน
เออ
เออเราก็จะหาเวลาไปทำอะ
เหมือนเมื่อก่อนเนี้ยผมที่ผมเล่นเกมออนไลน์อะ ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยแต่เช้าก็ไปเรียนไหวว่ะเพราะอยากเล่นเกมอ่ะแต่กลับมาอีกวันก็น็อกเลยมันเขาทำสิ่งที่ชอบมันก็เนี่ยนะแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับสำหรับใครที่เป็น
เออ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  ค่ะ
FC น้องเจนนะครับน้องเจนมีอะไรมาขายมาฝากคนที่ช่องไหมเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
ให้น้องเจนเอามาให้ดูนะครับแป๊บเดียว ต่อไปน้องเจนมีผลิตภัณฑ์ของน้องเอนะครับ
โอเคก็ คือตอนนี้เจนเปิดแบรนด์ชื่อว่า Insane Bikini ซึ่งจะขายพวกแบบบิกินี่ของผู้หญิงที่สำหรับแข่งขันและเครื่องแต่งกายเครื่องประดับแล้วก็อาจจะมีแบบว่าเหมือนเสื้อผ้าออกกำลังกายสำหรับคนที่ไม่ได้แข่งขันแต่ว่าคือใส่ไปยิมไปเล่นเวทอะไรอย่างนี้ใช่
อืม อืม อ่า ครับ
อย่างเช่นแบบกางเกงขาสั้นอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าเกิดตาม IG เจนบ่อยๆอ่ะเจนจะชอบใส่ขาสั้นไปยิมคืออย่างแรกเลยอะคือยิมเจนมันไม่มีแอร์มันร้อน
อืม อืม
เออแล้วก็อย่างที่สองคืออากาศที่ไทยมันร้อนมากเลยก็ใส่ขาสั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เล่น weight เราใส่ปุ๊บนี่มีก้นเลยนะก้นเด้งเลยก้นงอนสวย
อืมอืม อ่า
มีหลายสีค่ะติดต่อมาได้
ครับแล้วต่อไป
แล้วก็มีอันนี้สำหรับคนที่แข่งขันก็คือมีบิกินี่บิกินี่
สวยนะเนี่ย
ใช่อันนี้คือติดกับติดเจนติดเองนะแบบว่า
อืม
แต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเลยคืออยากได้ลายไหนอยากได้สีไหนก็บอกมาก็ส่งลายมาแล้วก็ติดตามที่เราชอบเลย
เออ ฮะอ๋อมีทั้งเป็นทูพีเลยใช่ไหม
ใช่เป็นกางเกงใช่อันนี้คือเวลาใส่แข่งแล้วก็มีพวกรองเท้าที่สำหรับแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเครื่องประดับอะไรอย่างงี้ก็
อ๋อ ในเพจหรือในไอจีครับ
ติดต่อ ใน IG ก็ IG Insane Bikini ค่ะหรือว่า
อ๋อมีอีกอันหนึ่งอ่า
ใช่ใช่แต่ว่าDM IG เจนก็ได้เพราะว่าตอบคนคนเดียวกันเนี่ยแหละให้ตอบ
อ่ ก็วันนี้ขอบคุณน้องเจนมากๆนะครับที่มา
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
เขาเรียกว่าอะไรเป็น inspiration ให้ทุกคนแล้วกันว่าการที่แบบว่าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยการที่แบบว่าเข้าฟิตเนสเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ดูแย่มันไม่ได้ดูแบบ
ค่ะ ใช่
แล้วแต่ผมกล้าพูดเลยว่าผู้หญิงในประเทศไทยนะที่เข้าฟิตเนสอ่ะหลายคนแหละก็ชอบโดนพวกเกรียนคีย์บอร์ดมาเม้นอะไรแบบไร้สาระอะไรเงี้ยผมว่าอยากทำอะไรที่มันมีความสุขก็ทำเถอะซึ่งผมอ่ะแบบว่าติดตามน้องเขาอย่างเงี้ยเวลาเราเห็นคนที่เขาแบบหุ่นดีๆเหมือนพวกเมืองนอกเงี้ยแบบหูแบบแล้วบวกกับแบบ
อืมอืม ใช่
genetic เราไม่เหมือนพวกฝรั่งอ่ะมันต้องเหนื่อยมันต้องอะไรอย่างเงี้ยผมนับถือเขานะคือแบบว่าเนี่ยตื่นตี
อืมอืมอืม
5มาออกกำลังกายโอ้โหสุดยอดเลยผมบางทีตี 5ยังไม่นอนเลยนะครับก็อย่าลืมใครที่สนใจจะมาเล่นที่ยิมผมนะครับเป็น train private แล้วก็ train ส่วนบุคคลนะครับติดต่อมาได้ที่ Line @studioaloha นะครับแล้วก็ train ออนไลน์อะไรโฆษณาเข้าในนี้ได้หมดเลยนะครับติดต่อมาได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ